เขาชอบเขาอยากสนับสนุนเขา ดูโฆษณาให้เขา สามสิบ วินาทีนะคะ เมียซุปตาผมติดเทรนด์อีกแล้วตอนที่สี่ มีนักแสดงที่ไม่ได้รับเลือกคนหนึ่งเข้ามาก่อกวนผมจะไปไล่เธอเดี๋ยวนี้ เจียนม่อน ผู้กำกับเกาคะ ฉันมาแล้วค่ะ เอ๊ะเอ๊ะ คุณผู้กำกับเการู้จักเธอเหรอครับ พูดจาไร้สาระอะไรเนี่ย ไม่ได้ดูรายชื่อนักแสดงเหรอ เธอเป็นนักแสดงเบอร์สี่ที่ฉันตั้งใจเลือกมาเชียวนะ เอ่อ รอเดี๋ยวก่อนค่ะ ผู้กำกับเกา คุณอาจจะไม่รู้ ก่อนหน้านี้เธอทำให้ประธานหลินไม่พอใจ ประธานหลินมีคำสั่ง ให้แบนเธอแล้วนะคะ ถ้ายังดึงดันเลือกเธอ ท้ายที่สุดแล้ว ความเสียหายทั้งหมด ผู้กำกับเกาจะรับผิดชอบคนเดียวไม่ไหวนะ ฮึ ฉันยังต้องให้ผู้ช่วยอย่างเธอมาสอนเรื่องไง ละครเรื่องนี้เปลี่ยนผู้ลงทุนไปนานแล้ว อะไรนะ เปลี่ยนผู้ลงทุนเมื่อไหร่ ทำไมฉันไม่รู้ ผู้กำกับเกาคะ ดูเหมือนผู้ช่วยคนนี้จะไม่รู้เรื่องสถานการณ์ในกองถ่าย เธออยู่ที่นี่จะทำให้มีผลกระทบกับการถ่ายทำนะคะ เธอพูดถูก ฉันจำได้ว่าวันนี้ไม่มีคิวของซานซาน ใส่หัวกลับไปซะ เดี๋ยวค่ะ ผู้กำกับเกา ฟังฉันอธิบายก่อนนะคะ อย่ามาเกะกะการทำงานของทุกคนที่นี่ คุณผู้หญิงท่านนี้ โปรดอย่าเกะกะการทำงานของเรา ขอโทษครับคุณม่าน เมื่อครู่ผมทำหน้าที่ของผมได้ไม่ดีเลยล่วงเกินคุณไป ไม่เป็นไรค่ะ เธอก็ไม่ได้ตั้งใจทำแบบนั้นกับฉัน ครั้งหน้าทำหน้าที่ของนายให้ดีก็พอ งั้นนายก็เป็นคนรับผิดชอบช่วยเจี้ยนมาจัดการเรื่องที่พัก ถือว่าเป็นการไถ่โทษก็แล้วกัน นายเพิ่งมากองถ่าย ยังคงไม่รู้ว่าใครเป็นผู้ช่วยส่วนตัวสินะ งั้นรบกวนพี่ด้วยนะคะ เออครับ นายแน่ใจนะ ว่าฉันพักที่นี่นะ นี่จะมองยังไงก็เป็นคอนโดหรูระดับไฮเอนด์ นายแน่ใจนะว่าไม่ได้สับสนระหว่างห้องฉันกับ ห้องของนักแสดงตัวหลักคนอื่นๆน่ะ ครับ จัดไว้แบบนี้จริงๆ เชิญคุณเข้าพักได้ตามสบายเลยครับ ฮัลโหล สมกับเป็นบริษัทผู้ผลิตละครรายใหญ่ แม้แต่นักแสดงตัวเล็กๆ ยังได้อยู่คอนโดเดี่ยวสุดหรูหราขนาดนี้ ไปหาอะไรกินก่อนก็แล้วกัน ถือโอกาสทำความคุ้นชินกับสถานที่ รอบๆหน่อย พระเจ้าช่วย ฉันกำลังฝันอยู่หรอ นางฟ้าตัวน้อย เงินเดินได้ ว้าว แมวแร็กดอล แมวที่ฉันเพ้อฝัน ถึงมานับครั้งไม่ถ้วน ฉากที่เดินกลับบ้านกับฉัน จะเป็นความจริงเหรอเนี่ย มีเจ้าของเหรอเนี่ย แต่ว่าแกเป็นแมวอยู่ข้างนอกตัวคนเดียวมันอันตรายเกินไป งั้นแกไปกับฉันก่อน โอเคไหม มากินเถอะ สมกับที่เป็นเงินเดินได้ ค่าอาหารของแกแพงกว่าของฉันหลายเท่าเลย เมียว อะ ฮัลโหล สวัสดี นิติคอนโดแจ้งว่าคุณเจอแมวของฉัน ตอนนี้ฉันพามันออกมากินอาหารข้างนอก ถ้าคุณจะมารับแล้วก็ เปล่าเปล่า ฉันมีธุระต้องไปทำ หากไม่เป็นการรบกวน อยากให้คุณช่วยมาส่งที่ชั้นแปด ห้องแปดศูนย์แปด ได้ค่ะ แค่ขึ้นลิฟต์เองไม่มีปัญหา เจ้าของของแกจะมารับแกแล้ว เด็กดี ฉันไม่อยากให้แกไปเลยอ่ะ แปดศูนย์แปด <laughs> รีบร้อนขนาดนั้นเลยเหรอ ที่นี่คงเป็นบ้านแกจริงๆสินะ เทพบุตรลู่ เดี๋ยวนะ ลู่หยินหรัน เมียซุปตาผมติดเทรนด์อีกแล้ว ตอนที่ห้า บังบังเอิญจังเลยนะคะประธานลู่ ในเมื่อแมวกลับสู่เจ้าของแล้ว ฉันขอตัวกลับก่อนแล้วนะ เธอจะรีบร้อนไปไหน เธอกลัวฉันมากเลยเหรอ ในเมื่อเธอช่วยฉัน ออกไปทานข้าวด้วยกันสักหน่อยไหม ไม่ ไม่ต้องหรอกค่ะ กินดึกขนาดนี้จะทำให้อ้วน อ้วนงั้นเหรอ จริงๆแล้วฉันรู้สึกว่า เรื่องสาวงามในราชวงศ์ชิง ไม่จำเป็นต้องมีนักแสดงเยอะขนาดนั้น ไปค่ะ บอกว่าจะเลี้ยงข้าวฉันเพื่อขอบคุณที่ช่วยเขาดูแลแมว คุณลูกไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ ใช่ ไม่ได้เจอมาสักพักหนึ่งแล้ว ทั้งสองท่าน อยากทานอะไรครับ แต่ที่นี่หรูหราไปหรือเปล่า สุภาพสตรีเชิญก่อน อะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พระเจ้า ผัดกวางตุ้งยังแพงขนาดนี้ กินแล้วลอยได้เลยเหรอ คุณลูก เราเปลี่ยนที่กันดีกว่าไหม วันนี้ฉันเพิ่งมาเริ่มถ่ายละครไม่มีเงินเยอะขนาดนั้น เอ๊ะ ไม่อย่างนั้น คืนนี้ให้ผมเลือกแทนคุณทั้งสองดีไหมครับ ไปเถอะ ในเมื่อฉันเป็นคนขอบคุณเธอ มื้อนี้ ฉันต้องเป็นคนเลี้ยงสิ แค่จุ๊บแก้มเอง เธอไม่จำเป็นต้องเขินขนาดนี้ อย่างไรเสียพวกเราก็เคยทำเรื่องที่ใกล้ชิดและลึกซึ้งกันมากกว่านี้ไม่ใช่เหรอ ไม่อย่างนั้น ตอนนี้เรามารำลึกความหลังกันหน่อยไหม คุณลูกครับ เอ่อ อาหารมาเสิร์ฟแล้วครับ เพิ่มชื่อเจี้ยนม่านลงในรายชื่อของฉัน ต่อไปถ้าเธอมาที่เฉินเก้อ ฉันจะเป็นคนจ่ายเงินเอง และให้เธอเป็น วี ไอ พี ระดับเดียวกับฉัน เออครับ นี่คือนักแสดงหญิงเบอร์สี่ที่ผู้กำกับเกาแนะนำงั้นเหรอ ใช้ได้เลยทีเดียว ใช่ไหมล่ะ แสดงก็ไม่เลวเลย นี่คือนักแสดงที่ผู้กำกับเกาชมตลอดเหรอ เอ๊ะ ชอนชอน คัทสมบูรณ์แบบเทคนี้ผ่าน ได้ยินมาว่าเมื่อวานผู้ช่วยฉันพูดจาไม่ดีไม่เข้าหูผู้กำกับเกา ฉันดุเธอไปแล้ว เธอบอกว่าวันนี้จะมาขอโทษผู้กำกับเกาด้วยตัวเองให้ได้ค่ะ ผู้กำกับเกาคะ ฉันเป็นเด็กพูดจาไม่รู้กาลเทศะ คุณเป็นผู้ใหญ่คงไม่ถือสาเด็กอย่างฉันนะคะ อืม ช่างเถอะ อย่าเอาแต่คิดเรื่องไม่มีประโยชน์ ตั้งใจทำงานก็พอ ค่ะ ดิฉันจะพยายาม เธอน่ะ ต้องฟังที่ผู้กำกับเกาสั่งสอน ทุกคำที่เขาพูดล้วนเป็นคำพูดที่ทรงคุณค่านะ แค่มาแจกของว่างยามบ่าย ที่กองยังสามารถทำให้ผู้กำกับเกาไม่พอใจได้ เธอลืมไปแล้วเหรอว่าฉันต้องพึ่งพาละครเรื่องหน้าที่เขากำกับ เพื่อรับรางวัลน่ะ เธอนี่ ไม่ดีเรื่องเลยจริงๆ มาช่วยฉัน ถ่ายรูปลงวอล์กขอขอโทษค่ะ คุณชานชานต้องโทษยายเจียนม่านนั่น คนไม่มีความสามารถอย่างนี้นั่น ถ่ายละครเรื่องเดียวกับคุณชานชาน ฉันรู้สึกว่าเป็นการดูถูกคุณชานชาน ฉันควบคุมอารมณ์ไม่ได้ชั่วขณะเลย เหรอ ผู้กำกับเกาเลือกเธอด้วยตัวเองไม่ใช่หรือไง ฝีมือการแสดงยอดเยี่ยม ถึงจะถูกสิ <laughs> ฉันเป็นผู้ช่วยยายนั่นมาตั้งหลายปี ฝีมือการแสดงของเธอเป็นยังไงฉันรู้ดีค่ะ ครั้งนี้ผู้กำกับเกาเลือกคนผิดอีกแน่นอน คนไม่มีความสามารถ แล้วยังมาทำให้ฉันผิดใจกับผู้กำกับเกาน่าโมโหสุดๆเลยค่ะ ต้องสั่งสอนยายนั่นซะหน่อยแล้ว ฉากนี้พวกเธอสองคนเจอกันครั้งแรก เจี้ยนม่านเดินเข้ามาคุกเข่าคำนับซูเฟย หลังจากนั้นซูเฟยก็พยุงเธอลุกขึ้น ง่ายๆแค่นี้เอง ค่ะ ฉันเข้าใจแล้ว หม่อมฉันทำความเคารพซูเฟย เออขอขอโทษนะคะ ฉันลืมบทขอถ่ายมาอีกเทคได้ไหมคะ สาวงามในราชวงศ์ชิง ฉากที่สามสิบ take สอง action หม่อมฉันทำความเคารพพระสนมซูเฟย เธอคือคนที่เพิ่งย้ายไป ฮัท <coughs> ขอโทษจริงๆค่ะ ขออีกรอบหนึ่งนะคะ ไม่เป็นไรครับ คุณชันชัน คุณต้องการพักหน่อยไหม ไม่เป็นไรค่ะ ฉันโอเค สาวงามในราชวงศ์ชิง ฉากที่สามสิบพระสนมซูเฟยพบสาวใช้ take ที่ยี่สิบห้า action เฮ้ยเฮ้ยยี่สิบห้าครั้งแล้วนะ แค่ประโยคเดียวเองไม่ใช่เหรอ ถ่ายกันซะนานเลย วันนี้คุณชานชานไม่รู้เป็นอะไร ทำไมถึงทำพลาดบ่อยจัง เหนื่อยจัง คุกเข่าหลายครั้งอย่างนี้ขาอ่อนไปหมดแล้ว เธอคงไม่ได้ตั้งใจใช่ไหม หม่อมฉันทำความเคารพ พระสนมซูเฟย ฉันกลับรู้สึกว่าคุณชานชานอยากจะแกล้งนักแสดงใหม่ เธอคุกเข่าติดต่อกันยี่สิบกว่าครั้ง แค่ฉันดูฉันยังเหนื่อยเลย เธอคือสาวใช้ที่เพิ่งย้ายไปพระราชวัง ฉูซิวเหรอ สาวสาวน้อยที่ฉลาดและน่ารักขนาดนี้ ข้าชอบ รีบลุกขึ้นเถอะ <laughs> เจียนมัน รีบตามหมอที่กองถ่ายมาดูแล้ว ฝ่าย costume เรียกช่างทำผมมา เมื่อกี้เธอตั้งใจผลักฉัน เฉินชานชาน เธอตั้งใจแน่ๆ เพื่อนๆคะเจียนม่านโดนรังแกขนาดนี้ คิดว่าเธอจะยอมไหมคะ แต่นิชาคิดว่าถ้าเป็นชิงโจไม่ยอมแน่นอนนะคะ แต่ถ้าเป็นเจียนม่านล่ะ จะยอมหรือเปล่านะ ต้องรอติดตามดูนะคะ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีค่ะ